คุณสร้างคุณค่าให้กับตนเองหรือยัง หลายคนค่ะ ในบางครั้งอาจจะรู้สึกว่า เอ๊ะ วันนี้คนนั้นไม่ให้ความสำคัญกับฉัน ไม่เห็นคุณค่าของตัวฉัน แต่วันนี้ค่ะ ลองย้อนกลับมาถามตัวคุณเองว่า คุณได้สร้างคุณค่าให้กับตนเองหรือยังค่ะ เพราะว่าถ้าคุณสร้างคุณค่าให้กับตนเองมากพอ คนก็จะเห็นคุณค่าในตัวคุณค่ะ วิธีที่จะสร้างคุณค่าให้กับตนเอง เรื่องแรกนะคะ คุณลองทบทวนตัวเองดูค่ะว่า คุณรักตัวเองมากพอไหม การรักตัวเองมากพออาจจะแสดงออกด้วยการดูแลตัวเองในด้านร่างกาย ในด้านจิตใจ รวมทั้งส่งเสริมคุณค่าของตัวเองค่ะ ลองยืนมองตนเองหน้ากระจก แล้วมองเข้าไปในกระจกว่า คนนี้ใช่ไหมที่คุณรัก ใช่ไหมที่คุณภูมิใจ ใช่ไหมที่รู้สึกว่าคนนี้แหละ เป็นคนเก่งที่สุด เป็นคนสุดยอดที่สุด เป็นคนที่มีความมุมานะต่อการทำงานมากที่สุด เป็นคนที่ยอดเยี่ยมที่สุด แล้วเป็นคนที่สามารถทำอะไรก็ตามสำเร็จตามเป้าหมายได้ ถ้าคุณได้มองตนเองแบบนั้น แล้วพูดกับตัวเองแบบนั้นในทุกๆวันค่ะ แสดงว่าคุณรักตัวเอง คุณมั่นใจในตนเองมากพอค่ะ เรื่องที่สองนะคะ คุณลองคิดดูค่ะว่า สมมุติว่ามีใครคนใดคนหนึ่งที่คุณชื่นชมเขามากๆ ในเรื่องราวของการทำงาน ในเรื่องราวของการประสบความสำเร็จ แต่วันหนึ่งคุณกลับพบว่า เบื้องหลังของเขา ชีวิตครอบครัวของเขา เขาไม่เคยดูแลครอบครัวเลย เขาทิ้งครอบครัว เขาละการดูแลพ่อแม่ รวมถึงเขาไม่ได้ใส่ใจลูกของเขาเลย ถ้ามันเป็นแบบนั้น คุณจะยังรู้สึกชื่นชมและเห็นคุณค่าในตัวคนนั้นไหม เช่นกันค่ะ ถ้าวันนี้คุณรักครอบครัวของคุณ คุณดูแลครอบครัวของคุณอย่างดี คุณมีเวลาในการดูแลพ่อแม่ คุณเอาใจใส่พ่อแม่ คุณดูแลลูกอย่างดี ตามสภาพของคุณที่คุณจัดได้ ใครที่เห็นคุณค่ะ มองเข้ามาในตัวคุณ เขาจะรู้สึกชื่นชมคุณค่ะ ในการที่คุณดูแลครอบครัวคุณอย่างดี เขาจะรู้สึกให้คุณค่ากับตัวคุณค่ะ แล้วเรื่องที่สามนะคะ ถ้าคุณเป็นคนรักอาชีพ รักงานที่คุณทำ ไม่ว่างานนั้นจะเป็นงานประจำ งานที่คุณสร้างขึ้นมา งานที่คุณอยากสร้างครอบครัว งานที่คุณอยากทำให้สำเร็จตามเป้าหมาย ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งค่ะ ที่รักครอบครัว รักงาน รักอาชีพของคุณ คุณทำอาชีพของคุณด้วยความรัก รับผิดชอบในงานที่คุณทำ มีพันธสัญญาต่อเป้าหมาย และแสดงให้คนอื่นเห็นว่า คุณมีความมุ่งมั่น คุณมีความมานะพยายาม ที่จะทำงานเหล่านั้นให้สำเร็จตามเป้าหมายของคุณได้ ถ้าแม้มันเป็นงานส่วนตัวค่ะ แล้วคุณสามารถทำให้สำเร็จตามเป้าหมายที่คุณต้องการได้ แม้ว่างานนั้นจะยาก จะลำบาก จะรู้สึกมีความล้มเหลวผ่านเข้ามาในบางครั้ง แต่ถ้าคุณสามารถที่จะยืนหยัดต่อสู้ได้ ไม่ว่าคุณจะผ่านการล้มเหลวกี่ครั้ง หรือไม่ว่าคุณจะผ่านปัญหาและอุปสรรคใดๆค่ะ ถ้าคุณพร้อมที่จะเดินหน้าและสู้ต่อกับงานที่คุณทำได้ คุณก็จะมั่นใจในตัวเอง และเห็นคุณค่าในตัวเองค่ะ แล้วถ้าเมื่อไหร่ที่คุณมั่นใจในตนเอง และเห็นคุณค่าในตนเอง คุณก็จะดึงดูดคนที่เห็นคุณค่าในตัวคุณเข้ามารายล้อมรอบตัวคุณค่ะ คลับคนคิดบวกยามเช้าวันนี้กับพี่หมูสอนรวยด้วยออนไลน์ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ